สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำไก่ย่างแดงค่ะ สีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ ย่างเสร็จแล้วเราก็จะนำไปกินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมหมักไก่กันนะคะ ใช้เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นอยู่ที่ 1 กิโลกรัม ใช้เป็นส่วนสะโพกนะคะเลาะเอากระดูกออกให้เรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นที่ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไป ตามด้วยผงปรุงรส1ช้อนชา เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมตำพอหยาบๆลงไปนะคะ ใช้กระเทียมจีนประมาณ 3-4 กลีบ สุดท้ายเลยก็จะใส่ผงหมักไก่ย่างแดงสูตรเข้มข้นลงไปนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมด2ซองค่ะ 1ซองจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 25 กรัมนะคะ สามารถหมักไก่ได้ 500 กรัมค่ะ วันนี้เราใช้เนื้อไก่อยู่ที่ 1 กิโลกรัม เราก็จะใส่ผงหมักไก่ย่างแดงสูตรเข้มข้นลงไป 2 ซองนะคะ ใส่ลงไปแล้วทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่ไปหมักไว้ในตู้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะคะ สำหรับไก่ของเราก็หมักครบเวลา 2-3 ชั่วโมงใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไก่มาเสียบไม้ค่ะ สำหรับไม้ที่ใช้นะคะ ใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นขนาด 3x7 ค่ะ นำไปแช่น้ำไว้ประมาณ 10-15 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ไก่ติดไม้นะคะ เวลาเราเสียบไก่เราก็จะเสียบเนื้อแล้วก็หนังสลับกันค่ะ ถ้าเราใส่เนื้อไก่อย่างเดียวก็จะทำให้ไก่ของเราแห้งเกินไปนะคะ เราก็จะใส่ หนังสลับลงไปด้วยค่ะ เราก็จะเสียบโดยการใส่ไก่เยอะๆไปเลยนะคะ ถ้าขายก็จะขายไม้ละ10 บาทค่ะ เวลานำไปย่างไก่เขาก็จะมีความหดลงอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสียบเนื้อลงไปสลับกับ หนังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ1ไม้ จากนั้นเราก็จะทำส่วนที่เหลือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ หลังจากที่เราเสียบไก่เสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด 15 ไม้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเราจะใส่เยอะหรือว่าใส่น้อย นี่ค่ะไก่ย่างของเราก็เสียบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปย่างกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีย่างไก่นะคะ ใช้ไฟอ่อนในการย่างค่ะ ถ้าไฟแรงเกินไปก็นำขี้เถ้ามากลบถ่านไว้แบบนี้นะคะ ใส่ไก่ลงไปย่างค่ะ เดี๋ยวเราก็จะย่างไก่ด้วยไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่ของเราจะสุกได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราย่างมาเรื่อยๆด้วยไฟอ่อน ไก่ก็สุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบแห้งๆ เพื่อนๆก็สามารถย่างต่อได้เลยค่ะ นี่นะคะ สีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำไก่ย่างแดงทำแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ หมักด้วยผงไก่ย่างแดงสำเร็จรูปนะคะสำหรับผงหมักไก่ย่างแดงก็ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ แบรนด์เขาไม่ได้จ้างเรานะคะ แต่ว่าเราซื้อมาทานเองค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ